สวัสดีเพื่อนๆที่ชงกาแฟเองที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะคนที่ซื้อเครื่องชงกาแฟ แบบกึ่งอัตโนมัติมานะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็คือยี่ห้อ Duchess นะครับ รุ่น ซี เอ็ม ห้าแปดหนึ่งศูนย์ บี นะครับ ตัวนี้ผมใช้มาได้ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็ประทับใจมากนะครับ เป็น เครื่องชงกาแฟที่ดีมากนะครับ แล้วก็ลองศึกษาทำด้วยตนเองแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยากเลยนะครับ การ ซื้อเม็ดกาแฟเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีเม็ดหลากหลายนะครับ อยากจะ ได้คั่วอ่อน คั่วเข้ม คั่วอะไรแล้วมันเปลี่ยนไปตามใจเราได้เลยนะครับ ซึ่งเม็ดกาแฟถุงหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถุงละ ร้อยกว่าบาท สองร้อยอย่างเงี้ยครับ กินได้ได้นานเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับ ปัญหาของหลายๆคนที่เจอก็จะเป็นเรื่องการเอาก้านชงเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปกับหัวกรุ๊ปนะครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้เขาเรียก นะครับ เวลาใส่เนี่ย เราจะเห็นว่า มันค่อนข้างฝืดนะครับ เนี่ยเนี่ยกว่าจะบิดได้นะครับ อันนี้ด้วยด้วยเครื่องตัวนี้ผมทำเหล็กฉากยึดไว้นะครับ มันก็เลย พอทำได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวนะครับ แต่ก็ยังถือว่าฝืดอยู่ดีครับ ทำทุกวันทุกวันก็เรียกว่าเบื่อเหมือนกัน วันนี้มีวิธีแก้ปัญหาครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ลองใช้มาแล้วนะครับ พบว่าโอเคเลยนะครับ นั่นก็คือการแอบแตะน้ำมันพืชอ่านะครับ เอา เอาแบบที่ไม่ไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ก็อาจจะแตะแตะนิดนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อย นะครับ แตะไปในตำแหน่ง ที่จะมีการเสียดสีนะครับ ของบริเวณหัวกรุ๊ปนะครับ ตรงนี้ครับ มันมีสามหูเนาะอันเนี้ยหนึ่ง สอง สาม นะครับเอาแค่นี้ นะครับอ่ะทีนี้เราลองใส่กลับไปนะครับ การใส่กลับไปเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวตรงนี้ลื่นขึ้นครับ ลื่นขึ้น นะครับ อ่า ก็เป็นเทคนิคครับ ที่ทำให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทดลองดูนะครับ ก็ระวังอย่าใส่เยอะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันเข้าไปทำให้รสชาติกาแฟเปลี่ยน ก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเอา โอเคขอบคุณนะครับ